อาชีพคำว่าบาร์เทนเดอร์เนี่ย รายได้ประมาณไหน อาชีพคำว่าบาร์เทนเดอร์เนี่ย รายได้ประมาณไหน ผมกล้าการันตีในฐานะที่ผมประกอบอาชีพนี้มายาวนานนะ ทั้งอยู่ในเคาน์เตอร์บาร์และนอกเคาน์เตอร์บาร์เนี่ยคุณสามารถเหยียบเงินหลักล้านได้ คุณสามารถหยิบเงินหลักล้านได้ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องมีศิลปะในตัวเองทั้งศาสตร์และศิลป์ เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจวิธีการ ผสมเครื่องดื่ม ว่าหลักล้านเป็นยังไง หาเงินหลักล้านเป็นยังไง อันนี้ผมทำมาแล้วนะครับ ก่อนที่จะเปิดสอน เพราะฉะนั้นทุกแง่มุมที่คุณเข้ามาเรียน หรือผู้ที่สนใจผมไม่กักครับ สามารถมอบให้คุณด้วยประสบการณ์ 20 ปีเป็นที่ปรึกษาให้กับผับหลาย ๆ ที่นะครับ คุณมาเรียนจากที่นี่คือเรียนจากประสบการณ์ในแง่มุมเทคนิคต่างๆ ในการรูปแบบไม่ว่าจะเป็นจัดหาอุปกรณ์คิดคอร์ส ต้นทุนการ presentation ต่างๆ หรือ movement ตามบุคลิกของคุณ ซึ่งผมจะดูบุคลิกผู้ที่เข้ามาเรียนว่า ควรจะไปแนวไหนจะไป mixologist หรือจะไป flair bartender แต่ถ้าคุณสนใจอยากลงสมัครแข่งเรามีเวที หรือคุณสนใจเกี่ยวกับอยากทำงานโรงแรม เรามี connection ให้กับท่าน ถ้าคุณผ่านมือผมไปได้นะครับ ถ้าคุณยังไม่ผ่าน ผมยังไม่กล้าการันตีให้คุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องสอบด่านนี้ให้ผ่าน แล้วคุณจะได้ หลักล้านในอาชีพของคุณคำว่าบาร์เทนเดอร์ แล้วมาเจอกับคอร์สของผมได้ที่นี่ Kai บาร์เทนเดอร์ครับ